ทีนี้ไปติดตามข่าวกันต่อกันที่จังหวัดนราธิวาสครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แม่ทัพภาคที่สี่เป็นผู้แทนปิดหลักสูตรและมอบประกาศนียบัตรเครื่องหมายจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ แก่ผู้สำเร็จการฝึกอบรมจิตอาสาหลักสูตรพื้นฐานรุ่นที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่ในฐานะผู้อำนวยการจิตศูนย์จิตอาศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคสี่เป็นผู้แทนในการปิดหลักสูตรและมอบประกาศนียบัตรพร้อมเครื่องหมายจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ แก่ผู้สำเร็จการฝึกอบรมจิตอาสาหลักสูตรพื้นฐานภาคสี่รุ่นที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศูนย์ฝึกจิตอาสาภาคสี่ค่ายจุฬาภรณ์ตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส สำหรับหลักสูตรดังกล่าวดำเนินการฝึกมาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ถึง เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยคัดเลือกข้าราชการพลเรือน ตำรวจทหารและภาคประชาชนจากหน่วยงานต่างๆ รวม สิบสาม หน่วยงาน รวม สองร้อย คน เน้นการฝึกปฏิบัติการศึกษาเป็นคณะ และการบรรยาย แบ่งเป็น ห้า หมวดวิชา คือการพัฒนาบุคลิกภาพ โครงการและสถาบันพระมหากษัตริย์ องค์ความรู้จิตอาสา องค์ความรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการศึกษาดูงานครับ
ซึ่งหลังสำเร็จการฝึกอบรมแล้วครับ ผู้ฝึกก็จะมีภารกิจเพิ่มมากขึ้นนอกจากงานในตำแหน่งหน้าที่ของตนเอง เพราะต้องเสียสละในการทำงานในฐานะจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ เพื่อสร้างความรักความสามัคคีเทิดทูนสถาบันชาติ เป็นแกนนำในการบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะ และเป็นที่พึ่งให้กับประชาชน น้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการรักษาสืบสานรักษาต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ไปถ่ายทอดให้กับประชาชน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต และพัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้า ตามพระราชปณิธาน ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุข แก้ไขในสิ่งผิด สืบสานในพระราชปณิธาน ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครับ